ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอับดุล spinclub ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับ อับดุลอีกเช่นเคยนะครับ อ้าว อะไรกันครับเนี่ย วันนี้ทุนแปลกๆสักนิดหน่อยนะฮะ พอดีเล่นไปแล้วลืม ลืมอัดให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ยังถือว่า โอเค เอาเอาเอา เออ ไปดิ ทุนแปลกไม่ใช่ปัญหาครับ เราเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ เราขี้เกียจรอครับ ไปครับ ออโต้ไปเลยครับ เรามาดูว่า ไข่มังกรแดงจะแตกหรือเปล่านะครับ อืม ช็อตนี้ยังไงเอ่ย โอ้ ไข่สี่ใบ ไอ้ยา ไข่สี่ใบ แต่ไม่เรียง อื้อหือ อื้อหือ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ก็สวยสิจ๊ะ ไปฮะ ใครอยากได้แบบผมเมื่อกี้นะ ตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับนะ หมดแล้ว หมดแล้ว เราก็ไปต่อกันเลยจ้า ไปครับ ไปครับ ว้ายตายแล้วครับ อื้อหือ อื้อหือ อะไรวะเนี่ย ไข่มังกรอีกลูกเดียวเมื่อกี้ หยอ เขายากเหลือเกิน เขายากเหลือเกิน เข้ามามีหนาวอ่ะ ผมบอกเลย เข้ามามีหนาว ไอ้ยา เกมนี้ยังไงกันวะเนี่ย ปึ๊บ ไปดิ อ้าว ล้างหน้าล้างตา ไปอ่ะ ไม่ได้แล้วแบบนี้ ไม่ได้แล้วแบบนี้ มาอีกหน่อยสิ Come on bro ไอ้โยก bro bro เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เออ ก็ยังดีเฮ้ย ก็ยังดีให้ นกฟีนิกซ์ไม่มา นกฟีนิกซ์ นกฟีนิกซ์เฮ้ยยามาดิก็มาดิ แบบนี้ก็มาดิจ้า ก็มาดิ อ้าว กว่าจะเข้าได้นะจ๊ะ เกือบตุยนะจ๊ะเกือบตุย เข้าแล้วก็จ่ายเยอะหน่อยได้ ไปฮะ <coughs> ขอเยอะๆหน่อยขอเยอะๆหน่อยคูณมาแล้วล่ะ คูณมาแล้วก็ขอเยอะๆหน่อย คูณมาแล้วขอเยอะๆหน่อย คูณมาแล้วขอเยอะๆหน่อย ไอ้ห่าจ่ายน้อยจริงเฮ้ย ก็ยังถือว่ากว่าไม่ได้นะจ๊ะก็ยังดีกว่าไม่ได้นะจ๊ะใครอยากได้แบบนี้นะจ๊ะลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ มาจ้ะ ขออีกสักครั้งสองครั้ง อ้าว อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยยอดสวยว่ะ ไม่ไหวแล้ววัยรุ่นเอ้ย นี่คงต้องขอตัวลาแล้วนะ สักหมุนสองหมุนเป็นไรโอเค อ้าวแบบนี้ก็สวยเลยสิ ไปจ้ะ อ่ะเอาแค่นี้แล้วกันยอดสวยแล้ว ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อับดุลด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้อับดุล ได้มีแรงสู้ต่อด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ